สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ผมครับ ผม Bird5Star ครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องพากย์ ROV มันครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ผม Bird5Star ครับ สนุกทุกวันมันทุกไฟ Bird5Star เลยครับ สวัสดีคุณเต้ยนะฮะ เตย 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 เต้ย เต้ย <laughs> คุณเต้ย <laughs> ขอโทษขอโทษ ผมไม่ภาษาไทยผมไม่ค่อยเก่งนะฮะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ส่วนภาษาอังกฤษนี่คือไม่ได้เลยครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกท่านมากๆนะครับ มีใครรอเล่นอยู่บ้างครับ ฝากกดไลค์กันหน่อยนะฮะ กับห้องพากย์ ROV มันนะฮะ หรืออยากเล่นเกมอะไร ใครอยากเล่นเกมอะไรพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกัน ROV HOK Carano หรืออะไรดี สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณเวทเทลด้วยนะ ระหว่างนี้ครับ ใครรอเล่นฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆนะครับ กับห้องพากย์ ROV มัน อันนี้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับ ROV ครับ ได้ยินเสียงผมไหมคุณเวทเทล ชัดเจนหรือเปล่า เสียงเพลงดังไปไหมครับ ถ้าอยากเล่น ROV ก็ฝากกดไลค์กันหน่อยแล้วกัน ไลฟ์ครบ 1,500 ลุยกันเลยครับในรอบแรก ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กันด้วยนะ กระแทกหน้าจอครับ กระแทกหน้าจอ ชัดนะครับ โอเค สวัสดีคุณเวทเทลด้วยนะฮะ มีใครรอเล่นอีกบ้างไหมครับ ฝากกดไลค์กันหน่อยครับ ได้ยินนะคุณฮายากิ จัดไปเลย มาเร็ว กดไลค์ครบ 1,500 ผมสร้างห้องเลยครับ มาเร็ว ช่วยกันกดไลค์หน่อย มาเร็ว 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 ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆไลฟ์ครบ เดี๋ยวผมสร้างห้องเลยจะได้เข้าเร็วครับ <laughs> ยังไงเข้าเกมรอกันด้วยนะฮะ สวัสดีคุณหัวหน้าแก๊งบรามันด้วยครับ สวัสดีครับผม มาใหม่ครับ มาใหม่กดติดตามมาด้วยนะ ช่องของเราก็สร้างห้องให้กับผู้ติดตามนะครับ ได้มาร่วมสนุกนะครับ ช่องของเราก็ไม่จำกัดแรงนะฮะ ต้องได้เล่นแล้วครับวันนี้มิสเตอร์เกมจัดไปเลย มิสเตอร์เกมนี่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับมิสเตอร์เซ็กหรือเปล่า <laughs> เอ้าระหว่างนี้ครับใครรอเล่นอยู่ฝากกดไลค์กันหน่อยครับ ครบ 1,500 ผมสร้างห้องในรอบแรกนะ ห้องรอบแรกผมบอกเลขหมดด้วยครับ ดีครับลุงเบิร์ตสวัสดีคุณจีจีครับ สวัสดีครับผม ผมกัปตันหมูอ้วนเองสวัสดีครับผม สวัสดีคุณฟาโซ่นะครับ ดีครับพี่เบิร์ตสวัสดีครับ สวัสดีคุณทัศธรรมด้วยนะฮะ มาเร็วมาเร็วดีครับพี่แบงค์เอ้ยสวัสดีคุณพี่ตังนะฮะสวัสดีกันด้วย ผมชื่อเบิร์ต <laughs> สวัสดีคุณพี่รักด้วยครับ สวัสดีครับผมเร็วกดไลค์ครบ 1,500 เร็ว 1,500 บอกเลขห้องเลยผมบอกหมดด้วยไม่ต้องเดา เร็ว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  ไม่เปิดกล้องหน่อยเหรอครับ ช่วงนี้ผมขี้อายครับคุณมิสเตอร์เจม พี่เบิร์ดดีครับเนี่ย ไม่ได้มานานนะพี่ตังลืมกันแล้วเนี่ย ไปเรียกผมพี่แบงค์ซะแล้ว คือฉันรู้ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ นั่นพี่แบงค์วงแคสนะ <laughs> สวัสดีครับจามสวัสดีคุณแจมมิดาด้วยครับ ไปช่องคุณเอมาเหรอแอดเห็นนะเอ้ยคุณแพรวา รู้จักคุณเอด้วยเหรอคุณแพรวา ร้านหน้ามีกรอบอร่อยนะฮะคุณเอนี่นักพากย์ด้วยกันเลยนะเอาจริง คุณเอนี่รู้จักกันเลยนะ ทีมไทยเราจะได้ไปแข่งที่จีนนะ HOK เดือนหน้าเห็นแล้วครับ ผมตามหาอยู่ผมช่วยโพสต์อยู่ ดีครับสวัสดีคุณศิวดลครบ 1,500 บอกผมเลยนะ จะได้สร้างโอเคครบแล้วสร้างห้องเลย บอกเลขห้องเลยอย่างรวดเร็ว 489424 ครับ 489424 ใครเข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ มาเลยครับ 10 ท่านแรก บอกหมดไม่ต้องดงไม่ต้องเดาครับ 489424 ครับ 489424 อีก 2 ท่านครับ 489424 489424 ไปครับ ครบแล้วนะครับ ขออภัยคุณชั้น 14 ด้วยลุยครับ
Blue team's turn to ban.
แป๊บพี่กำลังเข้า เอ้า <laughs> พี่รักไม่ได้เข้าอีกเหรอ เพิ่งไปดูมาเมื่อกี้เหมือนกันเนี่ย คุณแพรวา ไปหลงเสียงหล่อของคุณ เอแล้วใช่ไหมล่ะ
Red team's turn to ban.
เอามีใครรอเล่นในเกมหน้าบ้างเลยครับ คอมเมนต์55มาเลยนะ ฝากกดไลค์ให้ครบ 5,000 ครับ จะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆด้วยนะครับ 10 ท่านในรอบนี้ครับ มีคุณคาวารากิเซนจูครับ โฮตาระจัง กัปตันหมูอ้วนนะครับ จีมุกานะครับ เวทเทลนะครับ อย่าทำหนูนะคะ ลาบเผ็ดๆแต่ไม่ใส่พริกนะครับ ไตเติ้ลเด็กอ้วนนะครับ แล้วก็ดังกี้จะไปแล้วนะครับ เลรสเมี่ยงคำครับ พี่เบิร์ดสบายดีไหมครับ สบายดีครับผม ขึ้นเตือนน่ะไม่รู้ ได้เล่นแล้วครับ ดีใจด้วยครับ หัวหน้าแก๊งบามัน
To ban.
สวัสดีเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งมาอยากเล่นก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะ กระแทกหน้าจอขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับ จะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์มากๆนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะฮะ แค่กดแชร์ Copy Link ก็ดีใจมากๆแล้วครับ
To ban.
รอนานมา <laughs> รอมานานหรือเปล่า เมื่อไหร่ครับพี่ชายสวัสดีคุณไอไปด้วยครับ เพิ่งมาเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครที่มาใหม่อย่าลืมกดติดตามมาด้วยครับ รอเสียบตาหน้านะฮะ ได้เลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยครับ ระหว่างนี้กระแทกหน้าจอครับ พากย์ด้วยกัน <laughs> จะชวนผมพากย์เหรอคุณไป เดี๋ยวคุณไปแย่งผมพูดหมดนะขอบคุณคุณเนลบ็อกมากๆนะครับสำหรับของขวัญนะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณกำไรจากทางคุณเนลบ็อกด้วย สวัสดีคุณเอมมี่เดินยังเซด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีคุณขี้มูกชุบแป้งทอดนะครับ น่าจะอร่อยนะ ผมสูตรเลขไม่เคยได้เลยครับพี่ กดไม่ทันเลยครับโถเอ้ยนิดเดียวนะ ใครมาใหม่อยากเล่นกดติดตามมาได้เลยครับ ใครรอเล่นในเกมหน้าคอมเมนต์55มากันได้เลยครับ นาคอส010ในตำนานนะครับเอ้ยเอาเรื่อง สวัสดีคุณเนลบ็อกด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆคุณเทพเนลบ็อกสำหรับของขวัญเลยนะฮะขอบคุณคุณเฟิร์สไงเฟิร์สเองด้วยนะ ยาดมน้ำตาไหลทำไมไม่ต้องร้องไห้ครับ ผมไอซ์เองครับสวัสดีครับไอซ์ สวัสดีครับคุณไอซ์ อ๋อคุณไอซ์ก็เป็นนักพากย์นี่ใช่ไหม ที่พากย์กับช่องมูมูสักอย่างใช่ไหมใช่คุณไอซ์นั่นไหม แต่เปลี่ยนชื่อเป็นขี้มูกแล้วล่ะครับ ขอบคุณไอติมจากทางคุณเนลบ็อกด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามคุณเนลบ็อกอย่าลืมไปกดติดตามนะ ช่องเขาเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเกี่ยวกับเล็บนะฮะใครชอบอยากตัดเล็บอยากทำเล็บนี่คือไปหาเขาได้เลยนะฮะ วันนี้คงไม่ได้เล่นต้องดูไก่นะครับอ๋อดูไก่ด้วยเหรอ ไก่ดูไก่ยังไงสวัสดีคุณช่างโคกครับมารายงานตัวกับผมสวัสดีครับคุณช่างโคก คุณเนลบ็อกขำเลยนะเนี่ยคนที่ขำเนี่ยแหละครับไปติดตามได้นะคุณเนลบ็อก บ้านเขาช่องเขาทำเกี่ยวกับเล็บครับ ใครเล็บขบนี่คือติดต่อสอบถามได้นะฮะ เล็บยาวนี่ตัดให้สั้นได้เล็บสั้นตัดให้หายไปได้นะฮะลองติดต่อดู เลิกทำแล้วมาเล่นเกมตลอดไป <laughs> ล้อเล่นเอ้าโถ่เอ้ยล้อเล่นทำไมเรา ลูกไก่ไม่มีแม่อ๋อดูลูกไก่อยู่เหรอครับ ยังไงอย่าลืมกกนะ แต่ถ้าอกไก่เนี่ยต้องมีคนหมักนะครับอกหักก็ต้องมีคนใหม่ มีเกมไหมครับ ยังไงฝากกดไลค์ครบ 5,000 นะครับการันตีมีต่อในเกมหน้านะระหว่างนี้กดไลค์ยังไงกระแทกหน้าจอเข้าไปนะ ลิปโป้โหใหญ่จังนะถูกเลือกมาไหมถูกแบนไปนั่นเองครับตัดใจได้ไหมแอดตัดใจอย่าให้ เหลือใจครับ ใครอยากเล่นก็กดติดตามกันไว้ได้นะช่องของเราก็เหมือนเดิมนะครับพากให้กับผู้ติดตามทุกคนได้มาร่วมสนุกนะครับไม่จำกัดแรงเลยมาคนเดียวก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาเป็นตี้แรงอะไรก็ได้เล่นนะฮะใครอยากเล่นก็กดติดตามกันไว้เลยจำผมได้ไหมครับ คุ้นๆอยู่นะคุ้นๆอยู่รูปนี่คุ้นๆเลย รูปโปรไฟล์นี่ดูคุ้นๆเลยนะดูหล่อเลยนะถ้ารูปโปรไฟล์เนี่ยจำได้ครับจำได้ โอป้าเองสวัสดีครับคุณโอป้า อกหักต้องมีคนไข่ครับเอ้ยอกหักต้องมีคนใหม่คนไข่อะไรเราแต่ถ้าไข่คนอร่อยมากนะครับอย่าลืมไปสั่งกินนะ ผมชอบมากไข่คนนะ หมายถึงไข่ที่แบบคนแบบขยี้นะ ไม่ใช่ไข่มนุษย์นะฮะคนละอันกัน สวัสดีทุกท่านนะครับใครรอเล่นในเกมหน้าบ้างครับคอมเมนต์55มากันได้เลยนะสำหรับใครที่รอเล่นอยู่ในเกมหน้าครับ คอมเมนต์55มาบอกกันได้เลยนะ ตอนนี้ครับกำลังอยู่ในช่วงการแบนเฟสที่2ครับเลือกมาฝั่งละ3ตัวแล้วครับอิฟเน็ตราสซูเปอร์แมนตีมิฮายาเตะเอรันดอนนะครับถูกเลือกไป มีคุณทีคุณวัดไตรนะครับที่รอเล่นอยู่นะฮะ ฟ้าหลังฝนถนนย่อมลื่นเสมอขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลนะฮะ ไข่คนเป็นต้นไม้ล้มลุกครับ ไข่ เดี๋ยวนึงนะ เป็นต้นไม้ล้มลุกเหรอไข่คนคืออะไรวะเนี่ย กดติดตามแล้วครับกดให้2ทีเลยขอบคุณมากครับคุณออย วันนี้แม่สีตางมาไหมครับเดี๋ยวผมลองถามนิดนึงนะ สวัสดีครับคุณแม่
Red team's turn
สวัสดีคุณ เดินยังเซ
to pick.
ถามหาดิฉันเหรอคิดถึงดิฉันใช่ไหมคุณเอมมี่ ยังไงมาร่วมสนุกกันได้สวัสดีครับพี่เบิร์ดดีครับคุณเบิร์ดยังมีให้จองอยู่ไหมก็จองได้ถ้าเป็น supporter นะครับ อันนี้เป็นผู้ชมเหรอครับอันนี้คือสร้างห้องให้กับผู้ติดตามได้เล่นนะครับคุณไอดำสามารถเล่นได้ทุกคนนะฮะเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะฮะ น้ำตาจะไหลเลยเหรอครับ แม่ทักนิดเดียวน้ำตาจะไหลเลยเหรอคุณเอมี่ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทางของขวัญนะครับ เพิ่มเติมจากทางคุณตองโอเวอร์ด้วยครับสวัสดีคุณรักด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีเลยนะ supporter ของเราไม่มี sub แล้วครับรอจองจน support หมดนะครับ <laughs> คุณแซดบอยโถเอ๋ยพี่แอดคาราบาวมาไหมครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็อย่าลืมฟังเพลงกันด้วยบัวลอยไอ้เพื่อนยากยังไงจากข้าเร็วเกินไป sub ได้สิทธิ์ยังไงบ้างครับสามารถเล่นได้แบบบุฟเฟ่ครับพี่น้อง เศร้าเอ้ยไม่ต้องเศร้านะครับคุณแซดบอย โถขอโทษด้วย มาให้จองตาหนึ่งครับคุณแซดบอยมา ในฐานะที่เป็น supporter นะจะให้จองตาหนึ่งนะ จะรั่วแต่ละเสียงนะครับสวัสดีครับมาทันไหมนะฮะยังทันอยู่ครับสวัสดีคุณช่างโคกด้วย คุณแซดบอยได้จะจองทักไปเลยนะทักไปเลย ฝั่งซอยคอมคูโบต้าเหรอครับใช่ครับคอมไทยทั้งนั้นเลยนะ พี่มานานยังครับอ๋อเพิ่งมาเลยครับ FC มานานมากครับเพิ่งมาดูครั้งแรกขอบคุณมากๆครับคุณยันยงนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักเอาเลยครับเกมกำลังจะเริ่มต้นแล้วครับเลือกมาฝั่งระสิบตัวเป็นที่เรียบร้อยดับมาเนี่ยน่าสนใจเลยครับมีเอ็มเน็ตรัสซูเปอร์แมนนาครอสวอลไฮขณะที่ทางฝั่ง red team ครับตีมี่ไฮยาเตะเอรันดอร์ฟอเรนติโนลิเลน่าครับฝั่งสีแดงเนี่ยเล่น timing ค่อนข้าง late กว่านะและได้เป็นแผน2 carry นะครับส่วนทางฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยจะค่อนข้างเน้นต้นเกมกว่านะครับก็จะสามารถกดดันได้ดีภาค AVD เลยนะครับใจเย็นนะ sub สามารถเลือก ให้พี่เบิร์ดพากเสียงอะไรก็ได้ครับจัดไปเลยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเลยอยากเดี่ยวกับแอดครับอ้าวช่างโคกกระทืบนะเฮ้ย บุฟเฟ่เลยใช่ไหมครับบุฟเฟ่คือสามารถเล่นได้เกมเว้นเกมตลอดทั้งเดือนนะครับจนกว่าสิทธิ์ supporter จะหมดนะฮะ เสียงเหมือนช่องลุงชัยชาแนลเลยครับสวัสดีครับคุณลุงหมูผมลุงชัยเองครับ <laughs> ผมล้อเล่นนะผมไม่ใช่ลุงชัยผมลุง Bird5Star ครับจัดไปไลฟ์มีแต่ไม่เด้งนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักมันจะแจ้งหลังดูไปเกือบครึ่งชั่วโมงแน่เอาเหรอคุณโอกาละยังไงอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับใครที่เพิ่งมานะครับช่องของเราเนี่ยสร้างห้องนะครับให้กับผู้ติดตามได้มาร่วมสนุกกันนะครับใครอยากเล่นก็กดติดตามกันไว้ได้นะครับไม่จำกัด
10 seconds remaining.
rank เลยมาคนเดียวก็สามารถร่วมสนุกได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีทีมนะช่องของเราทุกคนนะครับผู้ติดตามทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสนุกได้นะครับถ้าไลฟ์จบพี่จะเอาไปลงที่ไหน ไหมครับอยากมาดูย้อนนะฮะอยากย้อนดูผมเอาไปลงบ้านแดงให้แล้วนะครับสำหรับไลฟ์เมื่อวานนะเหมือนมากครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณลูกหมูแต่ผมไม่ใช่นะ จองต่อเลยครับอ้าวจัดไปเลยครับยังไงฝากทักที่ inbox บ้านน้ำเงินนะครับคุณ CKJNY Sky นะครับไปจองที่บ้านน้ำเงินนะครับทักไปแล้วเดี๋ยวผมไปบอกเลขห้องในนั้นนะ ทำไมไม่ช็อตเป็น TT อ่ะพี่ชายจริงเหรอขอโทษด้วย เขาไม่รักก็เหมือนไก่ที่อกหักนะครับและเอามะละกอไปให้เธอนะครับจริงเหรอ หายช็อตหรือยังที่รัก มารับชมกันเลยครับสำหรับในรอบนี้ครับคาวารากิเซนจูครับเล่นเป็นอิฟเน็ตนะครับโฮตาระจังนะครับเล่นเป็นราสนะครับกัปตันหมูอ้วนซูเปอร์แมนนะครับมุกกานะครับเล่นเป็นนาครอสเวสเทลวาวไฮครับขณะที่อย่าทำหนูนะครับเล่นเป็นตีมี่ครับลาบเผ็ดๆแต่ไม่ใส่พริกไฮยาเตะครับไตเติ้ลเด็กอ้วนเอลันดอนนะครับแล้วก็ดังกี้จะไปแล้วนะครับเล่นเป็นฟอเรติโนครับเลโรเมียงคำลิเลียนาครับผม ใครมาใหม่ก็กดติดตามนะครับเขาไม่รักก็เหมือนไก่ที่อกหักครับจริงเหรอ พี่เป็นนักพากย์ไหมครับใช่ครับผมเป็นนักพากย์ครับคุณไอ้ดำยังไงฝากถ้าอยากเล่นก็กดติดตามกันไปได้เลยนะช่องของเราก็พากย์ให้แบบมันๆอยู่แล้วครับ โอ้ตรงนี้ครับบอลไฮพยายามจะกดดันใส่ไฮยาเตะครับถือว่ากดดันได้ดี ก็กดดันในเรื่องของเรนได้ครับโอ้แล้วนี่ครับคาวาซากิเซนจูครับไปเจอกับเอลันดอร์แล้วด้วยครับโอ้แต่เห็นแล้วครับว่าเอลันดอร์เนี่ยเขาตัดเลสไปนะครับก็ถือว่าเดินเกมแสบเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งไตเติ้ลเด็กอ้วนนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าอย่างที่บอกนะครับต้นเกมเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งสีน้ำเงินนะฮะที่ดูเหมือนจะ scaling เนี่ยจะกดติดตามกดดันได้ดีกว่านะขณะที่ red team เนี่ยจะเริ่มเดินเกมได้ดีเนี่ยช่วงกลางเกมไปถึง late game นะครับ ทักไปแล้วนะครับได้เลยครับยังไงฝาก capture หน้าจอหน้าโปรไฟล์ไปให้ด้วยนะจะได้รู้เป็นหลักฐานนะครับ ว่า support นะฮะถูกคนนะ <laughs> ประเด็นไม่ใช่อะไรซูเปอร์แมนครับเจอกับฟอเรติโนบริเวณเลนบนครับ มีใครรอเล่นในเกมหน้าบ้างครับคอมเมนต์55มากันได้เลยนะสำหรับใครที่รอเล่นอยู่นะครับระหว่างนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับจะเป็นกำลังใจให้กับการพากย์นะครับกดไลค์ครบ 5,000 การันตีมีต่อในเกมหน้าครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาในช่วง1นาทีจะ2นาทีแรกตรงนี้ครับ มีคุณแจมมิดานะครับที่รอเล่นอยู่ ด้านล่างครับก็พยายามจะกดดัน tower เลยครับมา grouping กันค่อนข้างเยอะนะครับ2นาทีตรงนี้ครับต้องดูว่าจะ zone objective ตรงไหนนะครับเป็นหลักนะวันนี้อยากเล่นด้วยจังเลยครับจัดไปครับ56นะแอดได้เลยครับผม52นะฮะตรงนี้ครับพยายามจะเข้าไปเล่นบริเวณมังกร Abyssal Dragon ครับตีมี่เชลันเข้ามาแต่นาครอสครับเก็บ Abyssal Dragon ไปได้ครับแล้ว first blood ตรงนี้เป็นคาวาสกิเซนจูแต่โดน burst damage อยู่ตบบ้าหูไปหนึ่งทีแต่สุดท้ายน่าจะรอดไหมยังไถออกมาสุดท้ายไม่รอดเป็นไทยจะเตะที่เก็บ kill ไปนาครอสมายกด้วย Judgment Blade เจอรี่ฟูรี่ไปหนึ่งทีกลายเป็นว่ายกแบบนี้แล้ว stun ไปด้วยครับชงไปก่อนในจังหวะนาครอสรอตามมาเอลดอร์ยังวิบวับอยู่ขอปาดอีกทีแต่จีมูกาไม่โดนแต่สุดท้ายโดนฟอเรติโน่ครับกด Gentleman Duel ปาดอกไม่โดนแล้วครับเป็นซูเปอร์แมนที่มารอซ้อมจังหวะ2พ่นลมหายใจสดชื่นผลักไปหนึ่งทีขอผลักต่ออีกหนึ่งรอบแต่ผลักไม่โดนปาดอกไม่โดนเหมือนกันชงตรงนี้ก็ไม่ซ้ำสุดท้ายครับโดนเก็บ kill จากทางซูเปอร์แมนครับ score kill 5-3 เลยครับสำหรับทางฝั่งสีน้ำเงินครับขึ้นนำมาได้ครับแล้วได้ objective อย่างมังกร Abyssal Dragon ไปด้วยครับ รอตลอดแต่ไม่เคยทันสักรอบนะฮะใครมาใหม่ก็กดติดตามนะครับวันนี้กินข้าวอะไรดีครับผมแนะนำเป็นข้าวไข่เจียวครับตีมี่บริเวณเลนล่างครับชกไปก่อนด้วยวาเลนไทน์ฟิตครับสำหรับทางแรดเนเจอร์เรียบกดดันไป ultimate พารากตีมี่กลับมาบีอโบใช้ไปหรือยังครับโอ้โหบีอโบไม่ทันได้ใช้ด้วยครับสุดท้ายตุยเย่ไปถลายเข้ามากาจะตบบ้องหูแต่ระยะไม่ถึงครับเรียกว่าสุดแขนแล้วครับสำหรับทางคาวาซากิเซนจู สกอร์ kill 6-3ครับการเงินขึ้นนำประมาณ800ครับด้วย damage ที่ต้นเกมสามารถจ่ายได้ดีกว่าแต่ลิเลน่าก็ไปกดด้วยฟ็อกฟอร์มหนึ่งทีไบนิ่งไหลตามมาแล้วเป็นฮายาเตะที่ combo คู่กับลิเลน่าครับปิดสกอร์ใส่ทางบอลไฮไปได้ครับ โอ้ใครอยากเล่นก็กดติดตามมาได้เลยครับช่องของเราก็ไม่จำกัด rank อยู่แล้วครับมาคนเดียวก็เล่นได้ครับไม่จำเป็นต้องมาเป็นตี้ครับ rank อะไรก็ได้เล่นนะฮะเล่นด้วยได้ไหมครับเล่นด้วยกดติดตามเลยครับช่องของเราเป็นสร้างห้องให้กับผู้ติดตามได้มาเล่นกันนะครับ meeting ปีนี้ซอยจุข้างทางไหมพี่เธอพี่ชายได้เลยครับผม ใครอยากเล่นก็กดติดตามนะครับตาต่อไปผมเล่นด้วยนะทั้ง inbox แอปน้ำเงินเลยครับคุณดาร์ก supporter เราสามารถเล่นได้แบบบุฟเฟ่อยู่แล้วยังไงก็กดทักมาใน inbox แอปน้ำเงินได้เลยนะฮะแต่ส่วนผู้ติดตามทุกคนสามารถเล่นได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไถคุณเข้าไปนะ ไถอะไรกันขนาดนั้นครับ แม่คิดว่ามาเฟียนะครับโอ้แต่ไม่ใช่มาเฟียครับนี่เขาเรียกว่ามาเยอะตีมี่จะเข้าไปตดใส่ครับโอ้กลายเป็นว่ายังไม่ถึงระยะที่จะเข้าไปเล่นเลยฮะ สกอร์ kill 6-5นะครับการเงินยังสูสีทั้งคู่ครับแต่บริเวณเลนบนเนี่ยโดนกดดันจากทางเอรันดอร์เลยครับเน้นใช้การเล่น 3-2 นะครับโดย2คนเนี่ยไปกดดันทางซูเปอร์แมนเลยครับที่ไปเดินเติมเลนเยอะไปหน่อยแล้วกลายเป็นว่าเสีย tower เลนบนไปเลยครับตรงกลางครับจีมุกาครับพยายามจะทำ wave creep ครับเพื่อกดดันบริเวณ tower ตรงกลางต่อด้วยนะครับแล้วมีโอกาสได้ tower ตรงกลางค่อนข้างสูงตรงนี้ต้องโยกหลบมาก่อนเลยครับถือว่าอ่าน map ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับในจังหวะการเข้าออกเพราะว่าถ้าโดนดักเนี่ยมีโอกาสโดนปิดเหมือนกันนะแต่ทางนาครอส โอ้แต่ตรงนี้จะเข้าบุกใส่บริเวณ blue buff สุดท้ายยัง save ไว้ได้อยู่ครับสำหรับฝั่งจีมุกาฟอเรติโนเลือดค่อนข้าง low โดนกดดันไปครึ่งหลอดตรงนี้ครับเพื่อนยังมาช่วยซ้อนได้ดีครับจังหวะ punish ของนาครอสถือว่าแม่นเลยครับในเกมนี้ กดไม่เคยทันครับยังไงใครอยากเล่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยครับ ผมก็ผู้ติดตามครับเข้าไม่เคยทันขอให้ทันนะถามจริงคุณเฟิร์สไม่เคยทันจริงเหรอ ตรงนี้ครับเวสเทลพยายามจะเคลียร์ก่อน stun ใส่เอลาดอร์ไปหนึ่งทีคุณไอบิดอัดเข้ามา flicker แต่สุดท้ายโดนสะบัดด้วย skill ultimate ครับเป็นเอลาดอร์ที่ปิด kill ไปซูเปอร์แมนเดินมาไถไปก่อนใส่ทางฝั่งตีมี่จะผลักต่อด้วยตีมี่บิกาโบหรือเปล่าแต่ตรงนี้มังก็ฟอสไปแล้วสุดท้ายบิกาโบมีไหมไม่รอดครับตรงนี้โดนเก็บไปอีกหนึ่ง kill เสียไป2ฟอเรติโนพยายามจะชิ่งปาดอกอัดเข้าไปใส่ทางอินเน็ตและเก็บไป double kill จากทางฝั่งซูเปอร์แมนและโยกเข้าไปหนึ่งทีจากทางร้านนาครอสรอปาดอยู่ด้วยสำหรับทางฝั่งจีมุกาปาดอีกหนึ่งทีเก็บในส่วนของลิเลียนาไปจนได้ครับได้ kill มาเป็น ultimate เลยครับสำหรับทางฝั่งโฮตาระจังเป็น double kill ของทางจีมุกาครับแล้วมาโซนพื้นที่บริเวณ Abyssal Dragon เลยครับแล้วมีโอกาสได้ tower เลนล่างค่อนข้างสูงด้วยครับสำหรับทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับ แม่นแค่ไหนเขาก็ไม่รักครับผมเคยเล่นด้วยแมตช์เดียวเสียตังค์ <laughs> ยังไงขอบคุณมากๆนะครับนั่นแหละก็ถือว่าได้เล่นแล้วไงเปิดก่อนได้ปูดครับ ได้ tower เลนล่างเลยครับสำหรับทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับยังไงเข้ามาร่วมสนุกกันได้แบบมันๆนะครับผู้ติดตามทุกคนเล่นได้เลยนะ ยังแค้นคนที่กดเลขครั้งเดียวแล้วได้เลยไม่หายเลยครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับสำหรับทางคุณสุขใจนะ ขอให้เจริญเจริญนะครับสำหรับของขวัญด้วยสวัสดีครับสวัสดีคุณธีรศักดิ์นะครับ ใครเพิ่งมาก็เข้ามาร่วมสนุกนะช่องของเรา ก็เนี่ยผู้ติดตาม10ท่านในรอบแรกนี้นะครับก็เข้ามาร่วมสนุกกันอยู่ Blinding Light ไปครับกดดันคือจะเอา tower เลนกลางเลยครับสำหรับทางฝั่งสีแดงแต่ซูเปอร์แมนครับผลักทางขวาบีกาโบครับจังหวะชุบชีวิตผูรีพูบอ่อนเข้ามาเนเจอร์เรียมตรงนี้หมดระยะแล้วเอลาดอร์พยายามจะไกใส่ตีมี่จะเล่นไม้ไถไปก่อนหนึ่งทีตบบ้องหูโดนเอลาดอร์เอลาดอร์ต้อง ultimate ครับแล้วใช้ skill 2ครับวิบวับโหลมาเหมือนกันแต่นาครอสตรงนี้ไปเก็บตีมี่ได้ในจังหวะสุดท้ายจีมุกาจะดวลกับทางดังกี้ครับดังกี้จะไปแล้วตรงนี้ flicker ข้ามคือเข้ามาจะไล่ตามต่อจีมุกาแต่กลายเป็นว่ามีความรวดเร็ว mobility เยอะกว่าครับสำหรับทางนาคอสยังออกมาได้อย่างรวดเร็วครับแล้วตรงกลางตรงนี้พยายามจะบุกเข้ามาหาด้วยครับสำหรับทางฝั่งเวสเทลและก็คาวาราซากิเซนจูน่าจะได้ tower บริเวณตรงกลางไปมีคนไถใน2เอลาดอร์มาด้วยและเป็นเอลาดอร์ครับที่ปิด kill ใส่ทางรัฐแหละครับที่ไปเล่นเอาเพใส่2ตัวตรงนี้ครับซึ่ง2ตัวตรงนี้ก็คือฟอเรดิโนกับเอลาดอร์นะครับซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยฝีไม้ลายมืออันตรายอยู่แล้วครับในเรื่องของ damage ครับ ซูเปอร์แมนนี่ถือว่าค่อนข้างปวดเลยครับในเกมนี้ในจังหวะการบุกทลาย fight นะครับ ไม่ช็อตเป็นระยะระยะเลยครับได้ยินเหรอโอเคขออภัยด้วยนะ ช็อตไหมครับยังไงท่านไหนที่ไม่ช็อตก็บอกผมด้วยนะฮะ โอ้แล้วกลายเป็นว่าได้ในส่วนของนาครอสไปเพิ่มเติมครับสำหรับทางฝั่ง red team โปลิกต้องเข้าแล้วขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้กับการพากย์ผมด้วยนะ พยายามจะบุกกดดันครับ ออก99ก็ยังมีครับ99ก็ยังมี 5K แล้วครับอ้าวการันตีครับมีต่อในเกมหน้านะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาซูเปอร์แมนครับชอบเลยครับอุ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ชอบการพากย์ของผมมากๆนะครับ โอ้และโถกไปก่อนหนึ่งทีครับไถไปก่อนหนึ่งครั้งเนเจอร์เรียมเข้าไปใส่ซูเปอร์แมนผลักเข้าไปฟอเรนติโนปาดอกไม่โดนโอ้แล้วพยายามจะเข้ามาเล่นครับเกือบตุยเย่ครับสำหรับทางซูเปอร์แมนครับแต่ยังออกมาได้ครับด้วยความรวดเร็วนะครับของซูเปอร์แมนเองเพราะว่ามี boost นะครับในจังหวะการเร่งด้วยครับในส่วนของ spell ที่หยิบมาครับ score kill 12-9 ครับการเงินยังตามอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งสีน้ำเงินครับด้วยความที่มีตีมี่เลยครับการเงินของทางฝั่ง red team เนี่ยก็กลายเป็นว่าเป็นฝั่งที่นำนะครับ โอ้ใครมาใหม่อยากเล่นกดติดตามแต่ตบบ้องหูไปหนึ่งทีตีมี่โคตรเจ็บลิเนน่ากะจะโป๊กสวน โอ้แต่ยังไม่ได้อะไรครับตรงนี้ ด้านล่างครับดัน wave creep มาค่อนข้างลึกครับวันนี้คุณนกด้วยนะครับเริ่มไปกี่เกมเลยครับอันนี้เป็นเกมแรกเลยครับสำหรับใครที่เพิ่งมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับช่องของเรา ช่องของเรานี่คือสร้างห้องนะครับสร้างห้องให้กับผู้ติดตามได้มาเล่นเลยอันนี้10ผู้ติดตามในรอบแรกนะครับ10ผู้ติดตามรอบต่อไปอาจเป็นพวกคุณก็ได้นะเพราะปกติผมสามารถให้เล่นทุกคนได้อยู่แล้วนะครับไม่จำกัด rank นะครับมาคนเดียวก็สามารถเล่นได้ไม่จำเป็นต้องมาเป็นทีมนะครับ rank อะไรก็ได้เล่นนะครับสำหรับช่องของเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับโอ้แล้วโป๊ไปใส่หนึ่งทีตรงนี้พยายามจะโชว์ดิวเคนทอสอัดใส่ด้วยครับ คือช่องของเราเนี่ยเน้นแค่ขอแค่ตั้งใจเล่นครับไม่ป่วนไม่โยนเกมนะครับไม่ออกแค่นั้นแหละครับก็ถือว่าตั้งใจเล่นมากพอแล้วเพราะป่วนโยนออกเท่ากับแบนทันทีนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เป็นนักพากย์เหรอครับพากย์โคตรมันใช่ครับผมเป็นนักพากย์นะครับ ขอบคุณสำหรับทางคุณสุขใจด้วยนะครับสำหรับดอกกุหลาบแล้วก็หัวใจนะครับ พยายามจะกดดันใส่ครับตรงนี้ 12-9 kill การเงินยังตามอยู่ครับด้วยตีมี่ที่คอยเร่งไปน่าจะเสีย tower เลนบนแหละครับสำหรับทางฝั่งสีแดง กลายเป็นว่ากดดันได้ wave creep ได้ดีนะครับสำหรับทางซูเปอร์แมนคือเป็นตัวที่สามารถแยก split push ได้นะครับเช่นเดียวกับทางนาครอสเนเจอร์เรียมกดดันตีมี่ครับต้องบอกว่า frontline เนี่ยตีมี่รับคนเดียวจะไหวหรือเปล่าแต่ซูเปอร์แมนพยายามจะผลักคูไนบิดเข้ามาไถสวยเหมือนกันสำหรับทางฝั่งอิมเน็ตและไม่น่าจะรอดตีมี่ตายไปครับกัดจังหวะไขได้สวยครับสำหรับทางฝั่งคาวาซากิเซนจู โอ้เรียกว่าผลักใส่ฮายาเตะในจังหวะคุณไอบิดมาพอดีครับไม่งั้นอาจจะไม่รอดก็ได้ครับสำหรับทางซูเปอร์แมนเอาแล้วแหลนไปเจอกับเอลันดอร์ครับที่ไปโดนไขใส่ฟรีแบบนี้แล้วก็โดนเกือบโดนเก็บ kill และโหลนมาแบบนี้พยายามจะไขใส่จีมูกาแล้วเป็นเอลันดอร์ครับที่พยายามไขต่อกะได้ไขฟรีและอิฟเน็ตจะพยายามตบบ้องหูสุดท้ายตบไม่โดนโดนเก็บ kill ครับจังหวะวิบวับโคตรสวยเลยครับเอลันดอร์แล้วจะเอาวาวไฮต่อด้วยจะมาเจอซูเปอร์แมนที่พยายามจะชกกลับครับใช้จังหวะการวิบวับแล้วจะหนีได้หรือเปล่าไขเก็บซูเปอร์แมนไปอีก1 kill ครับตรงนี้เสียไป4ตัวครับ โอ้โหจังหวะการเล่นครับไม่ธรรมดาเลยครับ นักพากย์ไม่ใช่นักรักนะครับ <laughs> ใช่ครับนักพากย์นะครับไม่ใช่นักรักนะขอบคุณคุณทางคุณมาฟูยูด้วยนะครับสำหรับ5ดอกกุหลาบนะครับ โอ้กลายเป็นว่าตอนนี้ครับ4ตัวครับเอลลันดอร์ถือว่าเก็บได้สวยมากๆเลยครับทำให้โมเมนตัมของเกมเนี่ยมันยังอยู่ทางฝั่งสีแดงนะครับคือจังหวะวิบวับเนี่ย skill play คือไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับทางไตเติ้ลเด็กอ้วนนะครับในเกมนี้ คือจังหวะการจุกหลบเนี่ยคืออันตรายเลยครับเพราะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเกือบปิด damage ได้แล้วแต่วอลไฮมาเจอตรงนี้ครับโป๊กไปใส่หนึ่งทีครับเจ็บเหมือนกันแรนพยายามจะต้องช่วยเคลียร์ creep ครับเสีย tower เลนกลางแล้วครับสำหรับทางฝั่งสีน้ำเงิน ต้องดูเลยครับคือถ้าเล่นเป็น grouping เนี่ยด้วยความที่เป็น2 carry เนี่ย DPS อันตรายอยู่แล้วด้วยครับแต่คำถามคือ frontline ตัวนี้เนี่ยแหละครับอย่าทำหนูนะครับจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเพราะ frontline ถ้าเทียบกันแล้วครับอิฟเน็ตกับซูเปอร์แมนเนี่ยเป็น2 frontline ที่ดีมากๆนะครับของทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับแต่ด้วย scaling ตัวละครเนี่ยในจังหวะการ burst damage ของทางเอลดอร์ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า timing เขาเก่งมากๆและไฮยาเตะเนี่ยช่วง late game เนี่ยก็รอชับรับช่วงต่อในเรื่องของการจ่าย damage ด้วยครับแล้วมาโซนพื้นที่ในบริเวณมังกรได้ Infinite Slayer ไปครับส่วนนาคอสเนี่ยแยกมา split บริเวณเลนล่างนะครับก็ถือว่าอย่างน้อยเนี่ยตัดสินใจได้สวยเหมือนกันสำหรับทางนาครอสนะครับ เอาครับตบบ้องหูไปหนึ่งทีครับตีมี่ ฉกเข้าไปหนึ่งจังหวะซูเปอร์แมนขอถ่ายตีมี่ก่อนเลยครับเปิดก่อนใส่ตีมี่นี่แหละ frontline ตัวเดียวผลักเข้าไปให้มันอยู่ไกลๆอย่าให้เพื่อนเขาตามมาแต่นาดอพยายามจะมาขายใส่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนจะรอดไหมคนที่มาถ่ายไหลมาอีกหนึ่งคนที่คือทางฝั่งอิมเนเนเจอร์เดียวแต่สุดท้าย damage มันเยอะเกินไปบิดไม่ไหวโดนเก็บ kill ไปอีกหนึ่ง kill ครับ เอาละครับดูชัดเจนเลยครับตอนนี้ fight หน้าตรงสู้ลำบากครับแต่ซูเปอร์ไมล์นี่คือเกือบตายครับยังจะไปเล่นกับเอรันดอร์อีกครับเกือบโดนปิด kill ไปแล้วครับ โอ้แต่นาครอสครับต้องมารับมังกรบริเวณเลนล่างเลยครับแล้วเจอกับทางเอรันดอร์ด้วยครับเอรันดอร์มาแบบนี้2คนแล้วจีใส่นาครอสนี่คือไปเกือบตุยเย่เหมือนกันครับชกไปใส่ในจังหวะครับสำหรับทางฝั่งแรสเดินเข้ามาครับตรงนี้สำหรับทางฝั่ง red team ครับกำลังจะบุกเพื่อเอา tower มากขึ้นเลยครับ โอ้แล้วได้ tower tier 2ทั้งเลนกลางเลนล่างมันแล้วครับสำหรับทางฝั่งสีแดงมีโอกาสบุกค่อนข้างเยอะครับพยายามจะชกอัดเข้าไปบอลไฮตรงนี้พยายามจะเคลียร์แต่ระยะต้องบอกว่าทั้งลิเลน่าเอรันดอร์ไฮยาเตะเนี่ยดีกว่าวอลไฮนะครับ DPS นะครับอันตรายมากๆเพราะฉะนั้น position การยิงของวอลไฮในจังหวะการดักเนี่ยต้องสำคัญเลยครับคือ stun ของวอลไฮเนี่ยจะค่อนข้างมีประโยชน์มากๆในจังหวะการล็อกตัวละครแล้วแลสครับตัวนี้มันเล่นลึกมากๆครับสำหรับฝั่งเอรันดอร์ต้องปิด damage สุดท้ายได้แรสไปครับโฮตาระจังกลายเป็นว่าโฮตุยไปเลยครับ เอาครับใครอยากเล่นกดติดตามเลยครับช่องของเราเป็นช่องภาคนะครับที่สร้างห้องให้กับผู้ติดตามนะครับได้มาร่วมสนุกนะครับใครอยากเล่นกดติดตามกันไปได้เลยไม่จำกัด rank นะครับมาคนเดียวก็เล่นได้ครับไม่จำเป็นต้องมาเป็นตี้นะครับ rank อะไรก็ได้เล่นใครอยากเล่นก็กดติดตามกันไว้เลยครับช่องภาคแบบมันๆนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับผม Bird5Star นะครับสนุกทุกวันมันทุก fight Bird5Star ครับโอ้ตรงนี้ไปชกใส่หนึ่งทีนาครอสขออู้นาครอสปาดโคตรสวยเลยครับจังหวะนี้ได้ไฮยาเตะไปครับ โอ้ใครเห็นก็ว่าน่าจะรอดเลยครับ โอ้โหแต่ damage โคตรแรงเลยครับจังหวะการปาดของนาครอสอันตรายเหมือนกันแต่ตรงนี้ฟอเรนติโนขอรำใส่ซูเปอร์แมนแล้วไหลมาหาวอลไฮแต่วอลไฮยิงไปหนึ่งทีกดพิกาโบเป็นนาครอสที่โดนเก็บไปอีกหนึ่ง kill เพราะว่าไปเล่นกับแนวหลังเขา DPS ดีจะจัดตบบ้าหูแต่โดนผลักไปคาวาซากิเซนจูยืนนิ่งแน่นิ่งแต่เป็นนาดอที่มาปิด damage ในจังหวะสุดท้ายแล้วพยายามจะชกคืนครับสำหรับทางฝั่งวอลเรนไทฟิตจากทางแรส ตรงนี้เหลือ4คนในการบุกครับ2คนในการกันบ้านครับนั่นคือโฮตาระจังกับทางเวสเทล2คนครับกับการป้องกัน creep 2 carry ที่มาตรงกลาง โอ้ carry เดียวครับนั่นคือทางเอลันดอร์ จะไหวไหมครับลิเลน่าพยายามจะ poke ใช้ระยะเอลันดอร์ยิงตีป้อมได้ tower ไปครับโอ้ย เอาเลยครับอย่างน้อยได้ tower เลนกลางแล้วครับแต่เอลันดอร์จะเล่นต่อเลยครับโอ้แล้วจากเอาจบบ้านเลยหรือเปล่าตรงนี้ต้องเคลียร์ creep ครับเคลียร์ทันไหมยังเคลียร์ทันแต่พยายามจะฝืนตีบ้านครับสำหรับฝั่งไตเติ้ลคนที่เข้ามานี่คือทางฝั่งซูเปอร์แมนครับพ่นลมหายใจสดชื่นเอาลิเลน่าก่อนผลักมา2รอจังหวะชกและตายไปครับสำหรับทางฝั่งซูเปอร์แมนและ creep กำลังจะเข้านาคอสเกิดมาพอดีจังหวะซิกแซกก็ไปหาปาดไปตรงนี้แรงเหมือนกันนะนาคอสเอลราดอร์บอกว่ายังไม่กลับครับอยากจะจบเลยครับไม่อยากจะฝืนเนเจอร์เรียมกดพิกาโบครับชุบชีวิตไปก่อนฟอเรติโนรำเข้ามานาคอสกัดจะเข้าไปแล้วตบโคตรสวยครับอิมเน็ตตบดีตบดีจะได้ kill หรือเปล่าแล้วตรงนี้เสียก็เกิดครับสำหรับทางฝั่งเอลรันดอร์และคุณไอบิดอัดเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าเก็บยกตี้ไปเลยครับเอาจนได้ครับสำหรับทางฝั่งสีแดงครับและตีบ้านครับต้องการจบเกมไปเลยครับเป็นทางฝั่งสีแดงที่เก็บชัยชนะในเกมนี้มาจนได้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับในเกมนี้ครับเป็นทางฝั่งสีแดงนะครับที่ชนะไปนะฮะ โอ้สวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีคุณไนท์ชีสด้วยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี